ครับอย่างที่บอกว่าวันนี้เจ้าของเนี่ยเขาจะมานั่งคุยกับเราสดๆที่นี่ด้วย ตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับน้องสรันนะครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ับ
ครับสวัสดี
สวัสดีคุณ
สวัสดี
ครับ
พลด้วยนะครับอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ อ่าอ่ะแนะนำตัวเองครับสลายครับ
ครับผม SARAN ANNING ครับอายุสิบแปดปีเรียนอยู่นิเทศจุฬาครับ
อ่า
นี่เป็นรายการแรกด้วยหรือเปล่าครับที่เข้าสัมภาษณ์
ใช่ครับครั้งแรกในชีวิตเลยครับพี่
ตื่นเต้นไหมครับ
อืม บอกเลยว่าโคตร
ชัดเจน ชัดเจนครับร็อกมาก ส่วนนู่นคุณพลนะครับโปรดิวเซอร์
เอายาดมให้กูที
ก่อน โอเค
อ่า
โอเค ก่อนที่เข้าเรื่องเพลงครับ ขอถามสักนิดว่ามาร่วมงานกับทาง duckbar ได้ยังไงครับ
เออ
อ๋อก็ตอนแรกผมเข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดอะครับเมื่อประมาณสองปีที่แล้วครับ
อืม ครับ
อืม
เขาก็ส่งไปเรียนพวกร้องเพลง acting อะไรพวกนี้ครับเพื่อค้นหาว่าผมสามารถทำอะไรได้ดีได้บ้างครับ
อืม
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 และสักพักผมก็เข้ามาได้ได้มาเจอพี่อั๋นกับพี่พลครับ
ครับ
ก็ได้มาร่วมงานกันซึ่งทำให้เกิดซิงเกิลแรกของผมเนี่ยแหละครับ
ทำไมพลถึงได้ร่วมงานกับน้อง
คือ พี่ตีก็
ครับ
ดูแลน้องสรันอยู่ในช่วงแรกของการ develop
ครับ
เสร็จทีนี้ปุ๊บเนี่ยก็ต้องหาทีมทำหาทีมแล้วทีเนี้ยสิ่งที่พี่ตีเห็นสรันในของที่สรันมีอยู่ในตัวเนี่ย
อืม อืม ก็น่าจะ matching กับพลอืม
อ่าเพราะว่าหนึ่งเขาล็อกอยู่แล้ว
ครับ
เขาเป็นเขาเป็นเด็กที่ฟังเพลงล็อกเป็นหลัก แล้วฝั่งผมผมก็ผมก็ล็อกอยู่แล้วแต่วันนี้มันต้องการการ
อืม
combine แบบใหม่
อืม
ใช่ไหมกับเด็กรุ่นใหม่กับความที่เป็นร็อกเนี่ยมันจะทำยังไงล่ะก็เลยต้องมานั่งคุยกัน
อืม อืม อย่างซิงเกิลแรกนะครับ ฟังไม่เห็น
มองแต่ไม่เห็น
มองแต่ไม่ได้ยิน มองไม่เห็น ฟังแต่ไม่ได้ยินอ่านั่นแหละ
ครับพี่พี่ <laughs> ถ้ามองถ้ามองไม่ได้ยินงงแล้วพี่
นั่นแหละ มีที่มาที่ไปยังไงครับ
อ่า เออ
อืม
ถามทั้งคู่เลย
อ่ะอาสลานเล่าก่อน
ครับก็สำหรับผมที่มาที่ไปมันก็คงเป็นเหตุการณ์ในชีวิตจริงของผมอะครับ
อืม
เพราะว่าผมก็จีบสาวตามภาษาวัยรุ่นครับแต่มันก็มีแห้วบ้างครับพี่ผมก็เอา
อ่า
ร็อกมาก
ใช่มันก็ต้องแห้วมันบ้างวืดวืด
ผม ผมก็เอาความรู้สึกตรงนั้นมาร้องเพลงเนี้ยครับ
เออ
อืม
คือเรื่องเรื่องอ่ะวันที่เราเราเจอน้องเนี้ยเราก็จะคุยกันทุกเรื่อง ผมก็จะถามเฮ้ยสรันมีแฟนแล้ววะ
อืม
ใช่มี แล้วอกหักวะอกหักอกหักไงอ่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาไปอกหักที่ไหนยังไง
อืม
แล้วมันเหตุการณ์มันเฟลขนาดไหนเราผมฟังผมรู้สึกโหผู้หญิงนี่ก็ใจร้ายเนาะ
อืม
พาไปอกหักไกลถึงเขาใหญ่ พี่คิดดู
คิดอยู่
เอ้ยใจเย็นดิ
อ้าว ก็ให้คิด
เออ
อืม
ไปเที่ยวกับแฟนนี่แหละ
ครับ
สามวันเขาใหญ่
ครับ
บิ๊กเมลเทน
อืม
ฮะ
คืองาน Big Mountain นั่นแหละ
บางบิ๊กเมลเทนพอไปถึงวันแรกแฟนบอกเลิก
และอีกสองวันที่เหลือ
คนเดียว <laughs> ใช้ชีวิตคนเดียวผม
สองวันที่เหลือ
อยู่คนเดียว
แล้วแล้วแล้วแฟนไปไหนฮะ
ไปกับเพื่อนๆไปกับเพื่อนๆเขาโอ้โห
พอเลิกแล้วเขา เยี่ยมมาก
ผมฟังเรื่องนี้จากน้องผมแบบว่าเฮ้ย ทำไมทำไมซวยอย่างนี้วะเนี่ย
อืมแล้วเนื้อเพลงใครเป็นคนเขียนนะ
พี่เอก
อืม
พี่เอกผาเรืองเป็นคนเขียน
ได้พูดคุยกันก่อนไหมครับพูดคุยกันก่อนที่จะเขียนไหม
คือคอนเทนต์เนี้ยพี่ตีเป็นคนบีฟมาให้
ครับ
เรื่องของอ่ามองแต่ไม่เห็นฟังแต่ไม่ได้ยินแล้วผมก็เอาเรื่องเรื่องเรื่องของน้องสรันที่เขาเขามีแฟนแล้วเขาโดนทิ้งแบบเนี้ย
อืม
ไปเล่าให้พี่เอกฟังด้วยว่าเนี่ยน้องเป็นคนแบบเนี้ยพี่
อืม
มันมันซื่อเรื่องความรักอ่ะ
อืม
มันก็ทำของมันอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ยังโดนทิ้งอีก
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็
ดนตรีล่ะ
ดนตรีอ่ะสรันเล่าดนตรี
ครับดนตรีก็เป็นพี่พลแต่งทำนองครับส่วน เรียบเรียงก็พี่ยักษ์กับพี่สุ่มวง Clash ครับ
แล้วก็มีพี่แฮกด้วย
ออกมา เขาเรียกว่าแนวยังไงดีครับ
อืม อ่ะแนวยังไงสรัน
แนวมันก็เป็นป๊อปร็อกอะครับมันจะมีฟิวชั่นระหว่างไทยไทยป๊อปกับดนตรีร็อกครับสากล
ครับ ไทยป๊อปกับดนตรีร็อกปนกันอธิบายสักนิดหนึ่งครับ
คือผมว่าสิ่งที่น้องพูดมันคือเรื่องนี้พี่การ combine ระหว่าง sound ที่เป็น sound แบบของโลก
อืม
อย่างจริงๆแล้วเสียงกลองที่เราฟังกันอยู่อ่ะมันอาจจะไม่ใช่กลองจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันถูกบิดมันถูกเอาเสียง sample นี้เข้าไปผสม
ครับ
แล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าวันนี้ sound บน sound ที่มันเกิดดนตรีบนโลกเนี้ย
อืม
มันมี sound ที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปผสมอยู่เสมอ
อืม
แล้วผมว่านี่มันเด็กรุ่นใหม่ ดนตรีป๊อปร็อกบ้านเรามันคือตลาดแบบบ้านเรา
อืม
เพราะฉะนั้นมันควรถูกผสมให้เหมาะสมกับความเป็นเขากับความเป็นสิ่งที่ทุกคนบนในประเทศไทยจะกินได้
ครับ อืม อืม
มันก็เลยเกิดเรื่องเกิดดนตรีแบบนี้ขึ้นมา
ถามถึงเรื่องราวของ เอ็ม วี ดีกว่าที่ออกมาเป็นหนังสั้นนะฮะ
อืม อืม
เรื่องราวข้างในเป็นยังไงบ้าง
ครับก็มันเกี่ยวกับพักร้อน
เออ
ของเด็กนักเรียนผู้ชายคนหนึ่งอะครับ
อืม
ครับ
ซึ่งเขาได้ไปอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดและไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งและตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้ครับ
อืม อืม
แต่ผู้หญิงคนนี้เขาก็
อืม
กลับไม่สนใจครับ
อืม
แต่ใน เอ็ม วี มันก็เป็นการเล่าเรื่องว่าในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในในช่วงเวลานั้นมันมีอะไรบ้างอะครับ
ครับ อืมถ่ายที่ไหนอะครับ
ถ่ายที่อ่างเก็บน้ำบางพระครับแล้วก็ที่บางแสนครับ
นี่ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
อ่ากี่วันครับไปถ่ายกี่วัน
ก็ไปถ่ายสองวันครับ
โอ้พลไปด้วยป่ะครับ
ไม่ได้ไปพอดีผมติดงานที่ที่กรุงเทพเนี่ยนะครับ
บรรยากาศในการถ่ายทำเป็นไงบ้างฮะ
อืมเป็นไงสรัน
หืมอากาศมันก็ร้อนนะครับด้วยแล้วด้วยความเป็นเป็นแบบผมไปเล่นครั้งแรกมันก็เขินๆ
อืม อืม
เล่นไม่ค่อยเป็นแต่ผมก็มีพี่อั๋นคอยมาช่วยกำกับผมก็เลยเล่นได้ครับ
อืม อ๋อ เรื่อง acting นี่แนะนำให้ถามคุณพลครับคุณพลเซียนมากนะครับ
โอ้ยนี่อย่างเพชรเลยอะ
เพชรหมายถึงว่าแวววาว
แข็ง ล้อเล่น
ความจริงเรารู้ตั้งแต่แรกแล้วยังอุตส่าห์ไปส่งมุก
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
เยี่ยมจริงๆ
ก็คือเท่าที่ได้ฟังจากน้องเนี่ย
อืม
ได้ฟังจากน้องด้วยแล้วก็ฟังจากทีมงานด้วยก็คือ
อืม
ถือว่าเป็นบทเรียนหนึ่งที่เขาต้องเรียนรู้ในการที่นอกจากคุณจะร้องเพลงแล้วคุณต้องถ่ายทอดอารมณ์จาก
อืม
ร่างกายด้วย
อืม
จากการแสดงด้วยเพราะว่าวันหนึ่งผมก็คิดว่าเขาคงต้องมีชิ้นงานอื่นมากกว่าการร้องเพลง
อืม
แต่ได้ข่าวว่านี่โดนโดนโดนผู้กำกับวากนะโดนพี่อั๋นวาก
ทำไมอ่ะ เพชรเนี่ยแหละใช่ไหม
ก็ นี่แหละมีจังหวะอะไรนะจับมือนางเอกครับ
อืมใช่ครับ
เออแล้วเล่นไม่ได้อะคือคงเขินอะ
อ๋อ
ก็โดนหวดไปที
มีทำอย่างเงี้ยไว้กี่เพลงแล้วครับมีในสต็อกบ้างไหมครับ
ก็มี master ไว้สองเพลงกับ demo อีกสองเพลงครับแต่ยังไม่แน่นอน
ครับ จะได้ จะได้ฟังเมื่อไหร่ครับ
master อย่างเพลงนี้นะมองแต่ไม่เห็นก็คือพรุ่งนี้ได้ฟังทุกทุกช่องทาง
อืม
ได้ฟังแน่ครับผมแต่วันนี้คือสิ่งที่ที่ที่เรา
ได้
present มันคือเอ่อเรียกว่าหนังสั้นที่อยากเล่าเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งกับ
อืม
summer
ครับ
sweet summer อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นมุมมองหนึ่งความรู้สึกหนึ่ง
อืมแล้วสุดท้ายนะครับอยากให้น้องศรัญฝากผลงานสัก
ครับผม อ่ะ
ครับ
นิดนึงครับ
ครับยังไงก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับมองแต่ไม่เห็นฟังแต่ไม่ได้ยินครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสี่สามสิบสองครับหรือว่า iTunes ครับ
อืม
อืมตามได้ใน Instagram ด้วยใช่ไหมครับ
เออ อินสตาแกรมอะไรอ่ะ
อ๋อครับผมใครที่อยากมาติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับผมก็สามารถเข้าไปตามได้ที่ saran แซด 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 ใน ไอ จี นะครับหรือว่า
อืม
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช SARAN ANNING ครับ
อ่า
โอเคสุดท้ายแล้วนะครับขอบคุณน้องศรัญมากนะครับ
ใช่ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ